Amarin Tiwi
ไกลสุดขอบฟ้าตามหาหัวใจ อีกครึ่งที่หายคงอยู่ตรงนั้น ครึ่งใจทางนี้ยังห่วงหา ฟ้ากว้างบังตาอย่าให้แกล้งกัน เชื่อว่าอาจสักวันจะผ่านพบเจอ เหนื่อยกายตามหาลมเพลียหลับไหล แต่ใจข้างใน ไม่เคย หลับลง นั่งลงร้องไห้แม้ในฝัน รำพึงรำพันสักวันคงได้สมประสงค์เพราะแรงแห่งใจ ปาฏิหาริย์แห่งรัก ที่พลัด
ฟาร์มเฮาส์ลุคใหม่หอมกรุ่นจากเตาทุกวัน
แล้วเต้ยจะไปตามหาที่อเมริกาเลยเหรอ
เหมือนงมเข็มในมหาสมุทร ก็คิดถึงมาก
ผมดูแลในนี้27 ไร่กับ200 ตารางวาไม่ได้ดูแลทั้งซอย
หมดเลยไม่มีใครอยู่เลย ความหวังครั้งใหม่สัปดาห์นี้ เรื่องราวเริ่มต้นจากจดหมายฉบับเก่าๆกับชายชรา ผู้ที่เก็บความคิดถึงเอาไว้ในหัวใจมาทั้งชีวิตนะครับ พ่อแดงในวัย 83 ปี พูดได้เลยว่าชีวิตที่เหลือ หรือว่าก่อนตายเนี่ยเขาอยากจะเจอลูกสาวที่พลัดพรากอีกสักครั้ง หลังจากที่เขาปล่อยมือให้เธอไปมีอนาคตที่ดีกับครอบครัวฝั่งอดีตภรรยานะครับ พูดได้เลยว่า 70 กว่าปีได้กับความพลัดพรากนี้ บทสรุปความหวังจะเป็นยังไงติดตามพร้อมกันครับ
จดหมายเก่าๆ กับชายชราผู้ที่เก็บความคิดถึงเอาไว้ในหัวใจอย่างเงียบๆ มาเกินครึ่งชีวิต นี่คือพ่อแดงในวัย 83 ปีค่ะ เจ้าของความหวังครั้งใหม่สัปดาห์นี้ วินาทีที่เขาพบหน้าอีเต้ยอีจัน เขาก็หิ้วถุงพลาสติกมาถุงหนึ่ง ซึ่งข้างในนั้นเต็มไปด้วยความทรงจำของคนที่ยังคิดถึง
โอ้นี่ใคร
นี่คือจดหมาย
อ๋อจดหมายที่เขาส่งมาเหรอ
นานรู้หลายสิบปีแล้ว
อืม
เนี่ยเหรอ
ผมมองไม่เห็นนะ
โอ้จดหมายจาก USA
จากยายเขานะ
จากยายเขา
ยายเขาเสียแล้วตอนนี้
นี่ใคร
น่าลูกสาวคนนั้นที่ว่า
ลูกสาว
โป่งลูกโป่ง
เนี่ยเหรอ ชื่อน้องอะไรนะ
ลูกโป่ง
น้องลูกโป่ง
แต่อายุมันคง60 กว่าแล้วเนี่ย
ตอนนี้นะ
พ่อแดงเป็นเพียงชายชราคนหนึ่งที่ต่างก็มีเรื่องราวที่ค้างคาในหัวใจ และอยากสะสางปมนั้นในบั้นปลายของชีวิตค่ะทว่าระยะเวลาของความพลัดพรากกลับยาวนานจนแอบหวั่นใจเลยล่ะค่ะ
เกิดอะไรขึ้นพ่อจะตามหาใคร
ลูกสาว ซึ่งไปอยู่ต่างประเทศตั้งแต่ปี09นะ
ปี09ตอนนี้ปี68ก็ เกือบ60ปี
ใช่
โอ้โห ไปอยู่ต่างประเทศเลยตอนนี้พ่ออายุเท่าไหร่
83
83คิดว่าลูกสาวจะอายุประมาณเท่าไหร่เนี่ย
61เนี่ย
61แล้ว
เพราะไปตั้งแต่9ประมาณ 4-5 ขวบอ่ะ
4-5 ขวบนี่คือเห็นครั้งสุดท้ายนี่ก็คือเขาตัวเล็กเลย
เป็นตัวเล็กแบบพูดรู้เรื่องแล้วล่ะ
พูดรู้เรื่องแล้วอ๋อ
ตัวใหญ่
เขาเห็นคุณพ่อหรือยังเขาเห็นแล้วจำได้แล้ว
เห็นแล้วจำได้
เหรอเขาเรียกพ่อว่าอะไร
พ่อแดง
พ่อแดงอ๋อ
เขาบอกว่า พ่อได้รู้แล้วว่าเขาจะต้องถูกส่งไปอยู่อเมริกาเพราะตาเขาเป็นคน มีลูกอยู่โน่นใช่ไหม
อืม
มีลูกเขามีครอบครัวอยู่โน่นพอดี จังหวะเราเลิกกับแฟนคนเก่า พอดีจังหวะก็เขานั่งเขาคิดไงว่าเอาหลานจะส่งมาโน่น เราก็เลยนึกในใจนี่แหละท่านนั้นจะไม่ให้ไปก็นึก มันเกี่ยวกับอนาคตลูกนะพอต่อไปมันไหนไปอยู่โน่นมันอาจจะ ไปดีก็ได้ใช่ไหม ก็เลย ไม่ได้ว่าอะไร
ด้วยอายุยังน้อยและพ่อแดงก็ไม่สามารถรักษาคำว่าครอบครัวได้ลูกสาวตัวน้อยจึงต้องย้ายไปอยู่กับคุณตาที่ต่างประเทศคนเป็นพ่อทำได้เพียงก้มหน้ายอมรับเพื่อให้ลูกได้มีชีวิตที่ดีกว่า
แต่ว่ารู้ข่าวว่าเขาจะไปแต่ไม่รู้ไปวันไหน
อืม
พอดีกลับมาอีกอาทิตย์หนึ่ง นั่งเขาคุยกันพ่อกับพ่อว่า พ่อแดงไม่ต้องเสียอกเสียใจนะ เขากลับมาแล้วเขาจะมาเลี้ยงพ่อ อันนี้
อันนี้ใครบอก
ลูกสาว นี่มันก็มาเยี่ยมเขาอีกครั้งหนึ่ง ก็พอดีก็จังหวะนั้น
ไปเยี่ยมเขาที่กรุงเทพนะ
ที่กรุงเทพ
อ๋อ
จังหวะ พอดีมีตังก็เลยซื้อใส่สร้อยให้เขาเส้นหนึ่ง หัวใจหัวหนึ่งแล้วก็โอเวอร์โค้ทชุดหนึ่งชุดกันหนาวนะ
อือหือ
ก็สวมให้เขาไป
วินาทีที่ใส่เสื้อโค้ทโอเวอร์โค้ทให้ลูกอ่ะ
ก็มันตื้นตันนะแล้วก็แบบเราไม่รู้จะทำยังไงใช่ไหมก็ได้แค่นั้นอ่ะ ด้วยความดีใจแล้วก็เอาเป็นของขวัญไว้ลูกไป เขาบอกว่าพ่อแดงไม่ต้องเสียอกเสียใจนะเขาจะมาเลี้ยงพ่อตอนแก่ๆแต่เราก็ไม่ได้คิดอะไรนะคิดอย่างนี้ฟังลูกงั้นก็ตื้นตันแล้วไปเพื่ออนาคตลูกไป แล้วกลับมาหาพ่อบ้างนะ เนี่ยคำพูดเนี่ยทำพ่อตื้นตันแล้วก็ แล้วตั้งนั้นมาก็มันเป็นเงินกินนอนก็ ลุยฉูแฉกไปเรื่อย เรียกว่าแทบเสียผู้เสียคนเนี่ยดูตาหน้าตาว่าดิ นี่ชนก็ล้อ10 ล้อนะ
ล้อ10 ล้อ
จมูกหัก เจาะคอ หูตานั่นหมด6-7 เที่ยวเพราะความที่เรา มันบอกไม่ถูกนะความที่เรามันไม่มีที่ยึดเหนี่ยวอะ ก็เลยไปมันตามเรื่องตำราจนกระทั่งมาเจอแฟนนี่เลย
อืม
ดีเขาดีเราก็ดีด้วยกันแต่งงานกัน
อืม แต่เรื่องลูกสาวนี่ยังอยู่ในใจตลอดมา
อยู่ในจอยตลอดจนกระทั่งบัดนี้นะเต้ย
ครับ
ผมไม่รู้จะพูดไงไหมมันไม่รู้จะคุยกับใครก็เลยไม่คุยว่าอยู่ในใจแล้ว
คิดถึงใครคนนั้น อดีตที่ลืมไม่ลง จะนั่งจะนอนสุดจะปลง คิดถึงเธอไม่รู้อยู่ไหน ตื่นก็เพ้อ หลับก็ฝัน ใจมันสั่นระรัว ใจฉันมันยังพันผูกเหมือนวัวพันหลัก ชักเชือกอยู่เช้าเย็น
หลังจากครอบครัวอดีตภรรยา ย้ายสำมะโนครัวไปอยู่ที่สหรัฐอเมริกา พ่อแดงก็พยายามติดต่อยายของลูกด้วยการเขียนจดหมายข้ามทวีป หวังเพียงได้รู้ว่าลูกสาวเป็นอยู่ยังไง
ในจดหมายที่พ่อบอกว่าได้มาก็คือปี 2524
ครับ
ปีนั้นคือครั้งแรกเลยไหมครับที่ได้ข่าวลูกสาว
อ๋อรู้ก่อนแล้วรู้ก่อนแล้วฮะ
รู้ก่อนแล้วอ๋อรู้ข่าวเรื่อยๆ
ฮะแต่เราไม่รู้ข้อมูลความจริงได้แต่ข่าวอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนั้น
แต่
เราก็ไม่อยากไปถามว่ามันเพราะอะไรมัน
แล้วได้ข่าวมาจากใคร
จากลุงเขาบ้างลุงคนที่เสียไปแล้วนะที่นี่คนนะคนเล็กเนี่ยเสียไปแล้วเสียไปแล้ว ธรรมดาก็จะมาส่งเรื่องแล้วบอกข่าวเราแต่เราก็ไม่เคยถามที่อยู่เพราะเขาก็ไม่ค่อยบอกเราก็เลยไม่เราก็ยิงมัน
<laughs> ยิงในศักดิ์ศรี
ตัดใจแล้วไม่ได้ถอดใจนะตัดใจแล้ว
ครับ อ๋อต้องตัดใจแล้วอะไรเงี้ยนะแล้วทำไมมีการส่งจดหมายไปหาลูกสาวคือเขียนยังไงครับพ่อ
ก็คิดถึงแล้วก็ บอกยายเขาว่าเราก็คิดถึง ตอนนี้เราก็กลุ้มใจเลยคิดถึงลูกนะ ก็บรรยายไปเยอะไงแต่ว่า ตอนหลังเขาตอบมาฉบับสองฉบับเนี่ย ก็แค่นั้นนะเขาไม่ได้ถามอะไรมาก
เหรอ เราเขียนจดหมายไปหาเขาถึง
ใช่
USA เลยเหรอ พ่อรู้ข้อมูลเขาได้ไงว่าจะต้องส่งไปที่ไหนของ USA
อ๋อตอนไปที่บ้านสวนอ้อยไง เพราะไปเยี่ยมเขาที่บ้านเรียกพี่ใหญ่นะ
พี่ใหญ่คือใครนะ
พี่สาวของแฟนเก่านะแกสติไม่ดีก็อยู่บ้านคนเดียว
อ๋อ
แล้วก็เราก็ไปเยี่ยมเขาแล้วก็เอาจดหมายที่อยู่มาให้ ก็เลยได้ที่อยู่มา
อ๋อ ไปเยี่ยมเขาด้วยอะไรเพราะว่าคิดถึงแต่รู้ทั้งรู้ว่าลูกสาวไม่ได้อยู่ที่นั่น
ใช่ก็เยี่ยมไปดูไปแลเขาหน่อยแบบเขาอยู่คนเดียวนะผู้หญิง
อ๋อ
แต่ประสาทไม่ค่อยดีด้วย
แล้วเขาเอาจดหมายมาให้เหรอครับ
เขาจดหมายของแม่เขาถึงแม่เขาเนี่ย
แม่ทวินมาให้
มาเขียนถึงที่ถึงเขียนถึงเขานะ
อ๋อที่อยู่นี้
ใช่ที่อยู่นี้
อืม
เราก็เลยได้โอกาสแล้วก็เขียนไปแต่เขาตีกลับมาก็มีนะ
อ๋อ
เขียนมาสองฉบับด้วยนะเขาตีกลับมาฉบับแล้วก็
เหรอเขียนถึงใครนี่
ถึงแม่ทวินเนี่ยเพราะเราไม่รู้ติดต่อใครใช่ไหมเพราะเราก็ไม่รู้ว่าลูกโป่งมันอยู่ด้วยหรือเปล่าเราก็
เขียน อ๋อ ครับอ๋อ เขียนถึงแม่ทวินว่าไงครับ
บอกคิดถึงผมมาหาเยี่ยมผู้ใหญ่เรื่อยอะไรเงี้ย ถามสารทุกข์ถูกดิบครับ
เขาบอกว่า ไม่ต้องกุ้มใจอย่างเงี้ยเหรอ ยายโป่งก็รู้ว่าใครเป็นพ่อ เขาอยู่สบายดีไม่ต้องกุ้มใจ แดงส่งรูปไปให้แก แกก็ได้ดูรูปของแดงแล้วแกดูแล้วก็ยิ้มเฉยๆแกพูดว่าหน้าแกไม่เหมือนพ่อเลย อ่านจดหมายแล้วรู้สึกยังไงบ้างตอนนั้น
มันตื้นตันนะตื้นตันแล้วก็ มันก็บอกไม่ถูกด้วยมัน เราก็คุ้นคิดไปต่างๆนานานะ
ทำไมเราไม่บินไปหาเขาที่โน่นเลยอ่ะ
เราจะรู้ไปที่ไหนไม่มีไม่
ถ้าเรามีที่อยู่จ่าหน้าซองแล้วอะ
ที่อยู่ ไปไม่เป็น
ไปไม่เป็น
<laughs> ทุนทรัพย์ก็น้อยมันอย่างว่านะ
แล้วถ้ามีคนถามว่าจะมาพึ่งตามหาอะไรตอนนี้อะไรเงี้ย
ก็ไม่แปลกอะไรมันตั้ง60 กว่าปีเรา คิดอยู่ทุกวันเราไม่สนใจอะไรใครจะพูดไงก็
นั่นสิ
ไม่ใช่หวังพึ่งอะไรเขานะ
อืม
เราคิดว่าลูกเป็นยังไงบ้างอยู่ดีมีสุขไหม
อืม
มีครอบครัวมีลูกมีหลานกี่คนแล้วอะไรเงี้ย แล้วใครก็ไม่ส่งข่าวมาให้พ่อเลย นอกจากลุงมันนี่เสียไปแล้วคือหมดทางเลยไม่มีใครเลย
แล้วได้เห็นรูปลูกสาวครั้งแรก
อ๋ออันนี้อย่างนี้ คือบ้านลุงที่เสียที่เล่านะชื่อแจ๊ดเนี่ยนะ เขาชวนไปเที่ยวบ้านแล้วก็ไปถึงเสร็จก็นั่งกินอะไรเสร็จเรียบร้อยเขาก็วิ่งไปเอารูปเนี่ยรูปเล็กๆมาให้ 4-5 ใบเราก็โหนึกดีใจเออต่อยนี่มันยังมีน้ำใจไว้ฮะ
ได้เห็นรูปลูกสาวตอนเป็นสาวแล้วรู้สึกไงบ้าง
ก็ดีใจเขาโตขนาดนี้แล้ว
เหรอแต่ไม่มีโอกาสได้สื่อสารกันเลยนะ
ไม่มีโอกาสได้สื่อสารกันเลย
กลัวไหมว่าลูกจะไม่ยอมรับ แล้วทำไมถึงมีปัญหาแยกทางกัน แล้วถ้าสมมติวันนี้ลูกสาวดูรายการอยู่อยากจะบอกอะไรไปถึงลูกสาวไหม
บอกพ่อคิดถึงมาก
ปาฏิหาริย์แห่งรัก เกณฑ์ฟ้าลิขิตมาอย่างนั้น